สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน RoV และกิจกรรม RoV เดือดที่สุดในประเทศไทยโลกล่าของไทยแลนด์ปูนปูนนะครับผม มากลับมาแล้วทุกคนหลังจากคือเกือบตายทุกคนบอกเลยว่าเกือบตายนะครับผม ก็คือเป็นหนักมากตอนแรกอ่ะคือผมอ่ะไปเที่ยวพัทยาใช่ป่ะอาทิตย์ที่แล้วจำได้ป่ะที่แบบพาลูกไปเที่ยวแล้วกลับมาผมก็รู้สึกว่าอาหารเป็นพิษเว้ยทุกคนสรุปแม่งไม่ใช่เป็นพิษธรรมดาเว้ยมันเป็นไวรัสที่ชื่อว่าไวรัสโรต้านะ สำหรับใครที่มีลูกก็อาจจะรู้อยู่แล้วที่แบบโรคที่เด็กๆฮิตเป็นนะคือไอไวรัสประเภทนี้มันจะทำให้เราท้องเสียไม่หยุดไม่หย่อนหลายวันแบบแป๊บแป๊บเข้าคือ ไอวันที่ คือวันถ้าทุกคนย้อนไปดูคลิปนะไอวันที่ผมสุ่มสกินไวโอเลตอ่ะอันนั้นอ่ะเป็นวันแรกที่ผมเริ่มท้องเสียก็คือแบบมีอาการเหนื่อยๆตึงๆนิดนึงมีไข้นะ อันนั้นยังไม่เท่าไหร่ไอ้วันที่2นี่ผมสุ่มกล่องโทเค็น ultimate อ่ะอันนั้นคือหนักละคือแบบเกือบแย่ละนะครับผมก็คือเริ่มทรุดโทรมแล้วคือขี้ตลอดเลยนะ วันหนึ่งแบบหลายหลายสิบอ่ะจนแบบจริงๆคือคนต้องไปหาหมอนะทุกคนก็ยังฝืนอยู่เสร็จแล้วพอวันพฤหัสอ่ะ พอผมไปรับลูกใช่ป่ะกลับมาจากโรงเรียนแล้วรู้สึกว่าแบบแดดข้างนอกแม่งแบบร้อนไม่ไหวเว้ยผมก็จะเป็นลมเลยเข้ามาอ้วกแตกอ้วกแตนนะครับก็สรุปว่าไปหาหมอนะก็คือหมอก็วินิจฉัยแล้วว่า คือแบบค่าไตผมขึ้นแล้วคือร่างกายขาดน้ำแล้วหมอบอกเวลาแบบเราท้องเสียทุกคนมันจะเสียเกลือแร่ไปด้วยนะ ถึงเรากินน้ำแทบตายอ่ะมันก็ยังไม่ทดแทนมันต้องกินเกลือแร่นะครับผมตามนั้นนะเพราะฉะนั้นก็จะบอกทุกคนว่าก็รักษาสุขภาพนะครับผมถ้าท้องเสียเยอะๆก็ต้องหาเกลือแร่กินหรือไม่ไหวจริงๆไปหาหมอ ซึ่งพอไปหาหมอเนี่ยคือเขาก็แบบอัดน้ำเกลือไงเพื่อให้แบบเกลือแร่มันกลับมานะครับผมแล้วก็เอาแบบอุจจาระไปตรวจอ้าวมึงเป็นโรต้ามึงนอนไปก่อนเลยยาวๆ2วันเลย นะครับผมมากลับมาครับกลับมาแล้ว เราจะมารีวิวผมไม่แน่ใจว่าจะตกค้างอยู่ประมาณ2กิจกรรมไหมนะ1ก็คือตัวนี้เลย Toki Oji Bijan นะครับผมเริ่มต้น3คูปองแต่ไม่ก่อนยังไม่รับส่วนลดฟรีสูงสุด 9999 แต่จริงๆมันอาจจะมีส่วนลดอีกนะเดี๋ยวผมขึ้นโค้ดให้มันจะเป็นแบบใบจานฟรี100อะไรเงี้ยเอาไปกรอกตรงหน้าอลิสนะมันจะได้เพิ่มอีก100นะครับผม โอเคไป แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งอาจจะเป็นตัว ร้านค้าพเนจรนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมหา ID ก่อนไม่รู้ว่า ID เพื่อนผมว่างไหมเดี๋ยวไปสุ่มบีแจนกันก่อนครับผม คือบีแจนเนี่ย มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งมันให้เก็บภารกิจนะ9999ซึ่งผมก็เก็บไม่ครบผมอ่ะยังขาดตัวแบบเล่นบีแจนประมาณให้โล่เป็นแบบโล่กลางๆอ่ะซึ่งแบบผมเล่นไม่ไหวนะแบบป่วยด้วยแล้วก็แบบไม่มีเวลาด้วยนะครับก็เลยเก็บได้8899ใช่ป่ะแล้วก็พอมันมีโค้ดบีแจนฟรี100เนี่ยก็ได้อีก100ก็เป็น999พอดีนะโอเค อันนี้ราคาเท่าที่แบบลูกค้ามาเติมกันเยอะๆก็อาจจะแบบเหมานะก็ 1,930 แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะครับผม เขาบอกว่าไม่พอใช้คูปอง พิเศษรับส่วนลดจากตั๋วสกินสูงสุด 9999 999 ในกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมอยู่ประมาณ 3 อาทิตย์นะเมื่อผู้เล่นเข้ามาครั้งแรกจะได้รับส่วนลดอะไรก็ว่าไปนะครับผม โอเค อ๋อแล้วก็ ข้อ4มันบอกว่าประมาณว่ามันมีแบบเหมือนชั้นของไอตัวไพ่อ่ะเหมือนนาคอส มายากลนะครับผมก็ให้เลือกไปนะ แต่ผมอยากรู้ rate มากกว่าโอเคพอเข้าใจกิจกรรมแล้วนะครับผม rate อุ๊บตรงข้อ11เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ดีไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับคือ เขาบอกว่าแบบสมมุติว่าเราสุ่มได้มิติกระดาษมิติที่4เนี่ย มันโอกาส 0.19% มันน้อยไปแบบปกติมันต้อง 20% นะแต่เข้าใจว่ารอบนี้มันอาจจะราคาถูกแล้วก็ให้ตั๋วมาเยอะนะครับผมง่ายๆผมจะกดทีละอันเลยแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าชั้น1เนี่ยเป็นอะไรบวกอะไรบวกอะไรนะนะนึกออกไหม แต่ว่าอันนี้คือกรณีที่ถ้าคุณมีส่วนลดคุณก็ลบส่วนลดที่คุณมีไปได้เลยนะ โอเคส่วนลดครั้งแรก ข้อการันตีจะได้เจอมงกุฎใน2ครั้งเอาสิทำไมจะไม่เอา โอเค เรียบร้อยไม่พบอะไรนะครับผมครั้งนี้มันจะได้ลดมันจะได้เจอแล้วนะ โอเคตามนั้น แล้วก็มาหาตรงนี้ครับซึ่ง ก็น่าจะมีปุ่มป้ายรูปอีโมจิอะไรต่างๆนานานะ ยินดีด้วยได้อะไร รูปโปรไฟล์1นะครับผม แล้วก็ไปกันต่อ ชั้น2มีอยู่4อันนะครับผมอันแรก29ปังเข้าไป แล้วเราย้อนได้ไหมอ๋อเราย้อนได้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้นะขึ้นได้ถ้าย้อนอย่างนี้แต่ถ้าดวงดีมากๆบางทีผมก็ไม่รู้เลยนะ โอเคไปลุย ยังไม่เจออะไรครับ ไปครับ49รอบนี้ยังไม่เจออะไรชั้นนี้เหมานะ โอเคเจอละ ก็คิดว่าน่าจะเกลือครับไม่น่าจะยังไง เอฟเฟกต์สังหารนะโอเคเดี๋ยวไปรีวิวกันต่อนะครับยังไม่เข้าเนื้อนะคูปองหายไป200นะครับสำหรับ2ชั้น ดีเหมือนกันนะ ประหยัดได้เยอะเหมือนกัน พามครับ แห่ครับ เก็บไว้ให้พี่ใช้ชั้นบนๆหน่อยไม่ได้หรอน้อง โอ้โหหนักจัด นะครับผมเรียบร้อย ได้มงกุฎ ไม่น่าจะมีอะไรครับ อีโมจิ นะหวังว่าอีโมจิต้องสวยนะ เหลือโอ้โห ก็ยังได้อยู่นะเนี่ย โอ้อ่ะ ข้อเสนอครับผม สามารถเปิดได้3ครั้งนะ ปกติคือ มันจะใช้คือ 477 แต่ไม่ มันบอกว่า จะใช้เหลือเท่านี้ก็คือลดไป 72 คูปองก็ต้องเอานะครับผม อ่ะ ตามนั้นเลย มับเขาให้ แล้วก็ให้คลิกเดียวเปิด3ครั้งอีกดิ ดูทรงแล้วว่าละ โอเค ครั้งต่อไป 209 นะครับ ลืมเลยว่าผมเริ่มต้นที่เท่าไหร่ เหมือนจะเริ่มต้นที่ 3,300 ด้วยประมาณนะ กลมๆนะ เลขกลมๆ ไปมงกุฎ แห้งๆ แห้งๆ ปุ่ม อ่ะ ก็ยังดีได้ของรีวิวครบนะครับ เหมือนจะหายไป 800 คูปองนะ ชั้นนั้น 800 คูปองเองเหรอ ดี ไม่แรงมากนะครับ ไม่น่าจะ โอ้โห อ่ะ ต่อไปครับ อันนี้ลดจากเท่าไหร่ 597 เหลือ 507 ลดอีก 90 นะครับผม ก็ต้องเอาอ่ะ รู้ว่าไม่ดี แต่ก็ต้องเอา ตามนี้เลยนะครับผม ต่อไปเหลืออีก 3 ช่องนะ อันนี้ 259 มับเข้าไป ก็คือเหมือนจะเหมาแทบจะยกชั้นนะครับผม แล้วก็ 349 นะ โอเค ได้ละ เรียบร้อยนะครับผม ลุย ยา ยินดีด้วย Gor Or For นะ คุณได้รับรางวัลต่อไปนี้นะครับ เหมือนผมจะหายไป ตอนนี้มันไม่เห็นคูปองด้วยดิ เดี๋ยวผมขึ้นให้คือ แพ็คจบนะ น่าจะ 2,000 1,930 บาท 2,480 คูปองนะ ในกรณีที่คุณแบบดวงแย่ๆนะ ถ้าดวงแย่ๆก็ซ้ำมาอีก 148 บาทอะไรเงี้ยนะครับผม แต่คิดว่าน่าจะจบนะ โอเค เดี๋ยวผมไปดูสรุปเลย เดี๋ยวผมขึ้นให้ ขึ้นราคาที่ถูกต้องให้นะครับ แล้วเดี๋ยวขอไปสรุปตรงหน้านั้นเลย ผมหายไป 2,300 โอเค ก็ตามนั้นเลยครับ สำหรับคนดวงแบบแย่ๆนะ นี่ผมก็เหมา อันนี้ประหยัด 29 เท่านั้นเลยนะครับ แต่ว่าผมมีส่วนลด 1,000 นะ ถูกไหม999 ก็คือ 1,000 บางคนอาจจะได้ส่วนลด 1,099 ก็เป็นไม่ได้ส่วนลดสูงสุดที่ทำได้นะแต่ว่าตอนนี้คือมันไม่มีกิจกรรมแล้วนะ กิจกรรมมันหายไปแล้วนะครับผม โอเคปะ เดี๋ยวเราไปรีวิวสกินครับ รับของทั้งหมดเลยจ้า
初めの出会いは偶然かもな。でも次に会うかどうかは自分で決めるんだぜ。
ขี่ยานเหรอ เฮ้อ ทะลุเข้าไป เฮ้อ เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นเด็กบอร์ดนะ อ๋อเป็นสเก็ตแต่ว่าสเก็ตเมื่อกี้เหมือนเป็นแบบยานนะ โอเคอะยังไงไม่รู้แหละโอ้โหอีโมจิเช่ามันทำไมเนี่ย43 วัน นะครับผมตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปแกะทีละอย่างครับรูปโปรไฟล์ก็กรอบโปรไฟล์ต่างๆนานานะนี้ปุ่มค่อยว่ากันมันมีป้ายไหมวะทุกคน ใครรู้บอกที รูปโปรไฟล์ อีโมจิ let's go โอเค หุยเด้งด้วยอ่ะเฮ้ยมีแบบดุงดิ้งด้วยสวยสวยสวย นี่ดีคิดมาดีเอาอะไรลงล่ะเนี่ยคราวนี้เดือดร้อนอีกแล้ว โอ้โห ลงไปสักนิดนึงนะลูกนะ แล้วก็ต่อไปครับเป็นเอฟเฟกต์ สังหารนะ เลยกันเลย แห้งเหมือนกันนะทุกคน แห้งๆเลยนะ อีกทีนี้เงียบครับผมตามนั้นเลยโอเคไปเราไปแต่งโปรไฟล์ครับผมแจนี้ผมลองเล่นมา3เกมแล้วนะ ก็เป็นตัวที่แอบเล่นสนุกเหมือนกันนะครับแต่เพื่อนต้องตามนิดนึงอ่ะเพราะมันต้องออกของ damage ไง นะครับผมก็จะบางๆนิดนึง โอ้โหเฟี้ยวๆนะ กรอบนี่ถ้าขยับซะหน่อยนะเพื่อนนะ โอ้โห เอ้ยได้อยู่นะได้อารมณ์แบบ นาคอสแหละเดอะทอยอ่ะนาคอสเดอะทอยเวอร์ชันอัปเกรดนะ นี่ ก็มันก็เป็นการ์ตูนอ่ะนะครับใครเป็นสายแบลก็โดนอ่ะนะ โอเคไปรีวิวเอฟเฟกต์ครับผม
末は決まっている。だからなんだ。
นี่เป็นระดับ miracle นะทุกคน
運命なんてぶち壊してやるぜ。
เปิดตัวอีกทีนึงโอ้โหแล้วมันเปิดตัวเป็นแบบเพลงการ์ตูนญี่ปุ่นด้วยดิ โอ้พี่ก็แพ้ดิเหอะอย่างเงี้ย ตามนั้นครับผม มีปุ่มปรับแต่งนะอุ๊ย ปุ่มแอบเท่อยู่นะเนี่ย ตัวอนาล็อกเป็นอะไรอ่ะ เป็นลูกมะนาวเหรอฮะเอาลูกมะนาวมาทำอนาล็อกเหรอ ไม่รู้เลยครับผมก็สีของมันแหละเป็นม่วงอมเขียวสะท้อนแสงนะโอเคก็ใช้ได้ใช้ได้ธีมสีใช้ได้ ลุย เนื่องจากเป็นแบบ skin ตัวตึงนะ ขออนุญาตรีวิวตั้งแต่ออกจากฐานเลยนะครับผมปั๊บ โหแค่เดินนี้ถ้า standby เป็นแบบ
俺のスケボーに手を出すなよ。
ขี่สเก็ตแล้วมีแบบสลับขาด้วยนะครับผมตรงนี้โหข้างหลังแบกอะไรเยอะแยะครับเนี่ย
こいつは何でも飲み込む癖があるんでな。
โอ้โหเป็นแบบลากเครื่องยนต์เหรอ ฮะโอ้โหสวยมากสวยมากสวยมากอันนี้คือสวยเลยนะครับถ้าเทียบกับราคา จ่ายเถอะจริงๆนะถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็จ่ายครับผมตีซ้ายตีขวาทุบ
次の話はまだネーム段階らしいからな。
ทุบยัง
今はこの冒険を思い切り楽しもうぜ。
โอ้โหทุบแล้วเป็นแบบ เหมือนอะไรวะมงกุฎมาด้วยนะเมื่อกี้เห็นว่าแบบนี่โอเคมา skill 1ครับ
優勝をロックオン。
ทุบออกมาเดี๋ยวนะปิด cooldown แป๊บนึง
この鼓動を感じるんだ。
ทุบออกไปเป็นหนังสือไว้ทุกคนแต่ว่าที่ลอยมันเป็นหุ่นยนต์ครับพิ้วไปนะ
ランキング1位予告するぜ。
อ๋อ
ランキング1位
หนังสือการ์ตูนไงแบบออกเหมือนแบบ
予告するぜ。
ธีมแบบออกมาจากมังงะอะไรเงี้ยมังงะคืออะไรผมยังไม่รู้เลยนะ ขอโทษด้วย
ランキング1位
ไม่ได้มีความรู้เรื่องการ์ตูนจริงๆ
予告するぜ。臆せずチャレンジ。優勝を
เบี่ยงนะครับผมตรงนี้
ロックオン。
โอเค skill 2ครับการกวาดครับวับโอ้โหการ์ตูน
檻から飛び出した鳥はどこへ行っても太陽を追い続けるもんさ。スペシャル放送だ。
จริงๆมันต้อง2ตี2ตี2 ตีอย่างเงี้ยนะครับผม2ตี2ตี 2 ตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
臆せずチャレンジ。スペシャル放送だ。ランキング1位予告するぜ。
ซึ่งมัน burst แรงมากทุกคนถ้าแบบ
優勝を
จังหวะแบบมีโอมิมีโบเคนหน่อยนะ
ロックオン。ランキング1 位
แตกหมดนะครับผม
予告するぜ。
โอเค
臆せずチャレンジ。
ป่ะ น่าจะเป็น skill ที่ใช้ที่บ่อยที่สุดแล้วนะครับผม
超人的な加速だろ。
ขี่เป็นไอตัวที่มันเรียกออกมาจากหนังสือการ์ตูนนั่นแหละนะครับผม ตุ่ม โอ้ยตอนแตกเป็นแบบมือมารด้วยนะ
コースじゃ追いつけないぜ。
ปื๊ด เดี๋ยวลองปล่อยก่อนนะ โอ้โหเป็นแบบอ้อมกอดของจอมมารนะครับผม ตรงนี้
優勝をロックオン。スペシャル放送だ。
โอเคขออนุญาตท่าวาร์ปเลย นะครับ
臆せずチャレンジ。
ปรับเข้าไป
上位ランク入り
โอ้ขึ้นสเก็ตบอร์ดแล้วก็ลงมาบนหนังสือการ์ตูนอุ๊ยอุ้มน้องลูอี้เหรอ
最速タイムじゃないか。
โอ้ my god มีการแบบวับคู่ก็มาว่ะ
超人的な加速だろ。よっしゃー、スペシャル放送だ。
ตายผมว่าผมมาตาย
優勝を
เรียบร้อยครับผม ปื๊ด
優勝をロックオン。
ตรงนี้นะครับผมอ่ะ
優勝
ก็ สวยไหมสวยถ้าเทียบกับราคาคือมันเกินราคาไปนิดนึงด้วยนะตอน โอ้โหตอนขี่นี่คือ
俺のコースじゃ追いつけないぜ。
ตอนขึ้นไปแหม ฉันจะขึ้นยานแล้วนะอย่างเงี้ยเลยนะ อย่างเอาอย่างเอา
超人的な加速だろ。
นั่นแหละเทนอยากไล่ตามเลยน้อง รถพี่มันแรงอะเด้
優勝をロックオン。よしよし、臆せずチャレンジ。
ยื นี่เรียบร้อยครับผมอ่ะตามนั้นเดี๋ยวขึ้นราคาให้นะครับ
見慣れたコースじゃ物足りねえ。
ก็คิดว่าแพ็คจบเนี่ยคือถ้าแบบขยันมีส่วนลดนิดนึงอ่ะ1,930 เนี่ยอันนี้จบชัวร์หรือว่าแบบใครอยากลุ้นก็ 1,735 บาท
未知のチャレンジこそ至高ってもんだろ。スペシャル放送だ。優勝をロックオン。
2,230 คูปองนะ เฮ้ยราคาดีราคาดีทุกคนอ่ะแต่ว่ายังไงก็ฝากร้าน Gor Or For ไว้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปรีวิวร้านค้าพเนจรกันเด้อกิจกรรมต่อไปครับเราจะมารีวิวร้านค้าพเนจรนะ โอ้โหวันนี้ก็มีแอบมีหลาย skin เหมือนกันครับผมสนใจนี้มากกว่า ไข่มุกตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันบอกว่าวันที่9แปลว่า วันจันทร์นะเราจะมีตัววงแหวนท้องทะเลนะครับผม ไม่รู้เลยว่ามี skin อะไรบ้างนะครับผมวันนี้ skin ใหญ่เป็นโอเมนกับ ตัวอะไรอะเพนมิสติกเอาไ r เดอร์นะครับผมแล้วนี้เป็น เทลกับตัว มูราดซึ่งผมเข้าใจว่ามันมีแล้วนะ แล้วผมทำไมเอา ID นี้วะ โอเคไม่เป็นไรทุกคนขอดูก่อน เลขชุดนี้มันเปลี่ยนละ เดี๋ยวผมขึ้นให้แต่ว่า เข้าใจว่า150นะ10ช่อง150นะครับ11ช่อง349นะครับผม349แล้วก็ถ้า เหมาวงครับ ก็698นะพี่ถูกไงไม่รู้แหละเดี๋ยวขึ้นให้ถูก แน่นอนนะครับผม แต่150ก็ดีหน่อย อย่าได้ทางขวาแล้วกัน ซึ่งทางซ้ายผมก็ไม่รู้เลยว่าผมมีไหมนะ จริงๆก็คือ ควรจะต้องเอา ID น้องอีกคนหนึ่งมาแต่ว่าไม่รู้มันเล่นเปล่าก็ ช่างมัน รีบๆให้ทุกคนดูเห็นไหมลงทุนขนาดนี้ไม่กด Subscribe กันหน่อยเหรอ หายป่วยปุ๊บเนี่ย landing ปุ๊บมาเลยเนี่ยออกจากโรงพยาบาลปุ๊บส่งลูกนอนปุ๊บมาเลย นะครับผม ฝากด้วยนะฝาก Subscribe กันด้วยนะครับผม ลุยพรุ่งนี้เหมือนจะมีกิจกรรมอะไรเข้าอ่ะวันที่8 skin โนวานะของเซเฟล่านะครับผมราคายังไม่ชัวร์เลยนะ โอเคสำคัญครับไม่เอาขวาผมรู้สึกขวาแย่สุด โอเคถ้าบนได้เนี่ยผมเข้าใจว่า มันจะปลดล็อกเยอะเลยนะ คือจริงๆถ้าถามว่าราคามันโอเคไหมก็ไม่ค่อยโอเคหรอกครับอุ๊ยมันมี skin max นะครับผม ก็เป็นการเก็บแล้วก็ทอยลูกเต๋าไปตามเรื่องตามราวนะโอเค ก็ถึง60ได้ skin อะไรเนี่ยครับมันก็ไม่มีอะไรนะ โอ้ นี่ผมมี2อันนี้แปลว่าผมอ่ะก็สามารถแกะได้เลยนะครับผม มีตาเดียวกันและซ้ำแล้วไง นะครับผมขออนุญาตแกะก่อน นี่เวลาแบบใครที่แบบว่าได้ตา skin มาแล้วไม่รู้จะเล่นตัวอะไรอ่ะก็เก็บไว้เป็นตาอัญเชิญ skin นะเดี๋ยวทำให้ดูว่ามันดียังไงนะครับผมอ่ะ สมมุติว่าผมเก็บงี้แล้วใช่ไหม คราวนี้ต่อไปเดี๋ยวผมหาก่อนเนี่ยเมื่อกี้ผมแกะลิกเตอร์ไปใช่ไหม กาลีผมปลดล็อกเลย เห็นปะผมแบบเก็บตาที่เป็นลิกเตอร์กับกาลีไว้ไงแล้วผมก็ยังไม่เลือกที่จะแกะอะไรใช่ไหมครับก็ตามนั้นเลยนะ นี่อันนี้ก็ยังเป็นอีกอันนึงครับมีลิกเตอร์กับรูอี้นะผมก็ปลดล็อกรูอี้ครับผม
เอา
นี่นะตึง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  นี่อันนี้คือเมื่อกี้มีเทลมี ไอริใช่ไหมเหลือแอนเนตก็แกะแอนเนตครับผม หาย เฟียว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 ไป เนี่ยอย่างเช่นแบบอันเนี้ยผมก็เก็บตาเป็นตาอัญเชิญไว้ไงพอแบบ โอเคขาดอะไรเราก็ค่อยแกะอันนั้นนะครับ ตามนั้นเลย เหมือนซีเนียลผมเอาไปทำอะไรวะ น่าจะเอาไปอัปเกรด skin นะครับผม อันเนี้ยอย่างเช่นอันเนี้ยครับ คือผมได้เอลสูมาตอนผมได้คิวเลนมาตอนไหนจำไม่ได้นะ ก็มาแกะอาเลนต่อครับผม โอเคหลังจากแกะอาเลนต่อนะผมจำได้ว่ามันมีตาอาเลนกับตัว อิลูเมียเนี่ยผมก็ซัดอิลูเมียต่อเลย
ปรารถนาพลังของข้างั้น
นี่ผมเปิดไป เป็น 10 skin แล้วป่ะเนี่ยการเก็บตาอัญเชิญมันก็ดีอย่างงี้นะทุกคน ฝากด้วยฝากด้วย ทุกคนอ่ะหมดบทประมาณนี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเติมเกมที่ร้าน Gor Or For ได้เติมได้2ช่องทางครับคือทางแชทและทางเว็บไซต์นะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมหายป่วยแล้วเย้